สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมหกล้อจันทบุรีนะฮะ ก็วันนี้ก็พามาดูการเปิดสระนะครับผมแล้วก็ จะไปดูรถขุด SUMITOMO ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราเรามาดูการเปิดสระก่อนเลยเพราะว่า เอฟ ซี หลายท่านถามผมมาบ่อยฮะให้ผมรีวิวการเปิดสระนะครับผม ก็ถ้าให้ง่ายๆให้แนวมันตรงนะครับผมแล้วก็เปิดจาก จากหัวเก๋งฮะเรายืน หัวเก๋งต้องอยู่ด้านนี้นะครับผมหัวเก๋งอยู่ด้านนี้นะฮะแล้วก็อยู่แท็กให้มันยืน ยืนแนวนี้เลยครับผมแท็กใบแท็กให้มันอยู่ใบแท็กด้านนอกนะฮะอยู่เอ้ใบแท็กด้านในนะครับผมมันอยู่แนวนี้แล้วก็หัวเก๋งอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เปิดจากตรงนี้ไปเลยมุมนี้ไปเลย นะครับผมเป็นมุมแรกนะฮะมันจะได้แบบ เราไม่ต้องเดินแนวนะฮะคือเราเราสามารถมองใบแท็กได้นะครับผมแล้วก็ไปแนวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ ลักษณะสระก็ขุดหลายแบบนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้ขุดลึกนะฮะเดี๋ยวลงไปข้างล่างแล้วก็แต่งอีกทีนึงครับผม นี่นะฮะแล้วก็มาถึงมุมนี้แล้วก็ไปนี่ต่อเลย นะครับ ส่วนมุมนู่นก็ถ้าเป็นสระชั้นเดียวนะครับผมเราจะเปิดรอบนะฮะ เปิด มุมแรกมุมแรกเปิดมาจากนู่นนะครับเปิดมาจากนู่นแล้วก็มุมที่สองแล้วก็ไปนี่ต่อนะครับ ถ้าเป็นสระชั้นแรกมันก็จะอ้อมอ้อมมาตรงนี้นะฮะแต่ทีนี้ สระตัวนี้คือไม่ได้ขึ้นดินรอบนะครับผมคือขึ้นดินไปข้างหลังอย่างเดียวนะครับ ก็ต้องการเอาดินไปกบบ่อเก่านะครับผม รอ เพราะฉะนั้นเราก็ไอไอมุมฝั่งนู้นเราก็เปิดเปิดด้านนี้ไปเลยแล้วก็เอาเอาแท็กด้านนอกอ่าฝั่งถังน้ำมันเป็นเกณฑ์นะฮะ ไม่งั้นเราเราก็เกาเป็นแนวไปหน่อยก็ได้นะกลัวพลาดนะฮะ นะครับ ก็ สำหรับสระลูกนี้ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายลงเรื่อยๆนะฮะให้พี่น้องได้ชมกันนะครับผมว่าตอนเสร็จมันจะออกมารูปแบบไหนนะครับ ก็น่าจะขุดลึกอยู่นะฮะ เดี๋ยวคอยรับชมกันคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวไปดู SUMITOMO ก่อนนะฮะ ก็ไม่ได้รีวิว SUMITOMO มานานนะครับผม ดูแคทดูโกเบเบื่อละเดี๋ยวเรามาชม SUMITOMO นะฮะวันนี้นะครับ ก็วันนี้ก็มารีวิวรถค่ายญี่ปุ่นก็จะขอสวัสดีแบบ ญี่ปุ่นนะครับ โคโนชิวะนะฮะเป็นอยู่แค่นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะฮะอีกหนึ่งค่ายนะครับผมครับผมจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะที่ มีความโดดเด่นแล้วก็มาแรงนะครับ ตัวนี้เป็นอ่า เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ เอฟ หก นะครับผมเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของค่าย Sumitomo นะฮะ ก็ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ Isuzu G G I C H K หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับผมแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้า แรงม้านะฮะรอบเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับผมน้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบ ตันกับอีก หนึ่งร้อย กิโลนะฮะ ขนาดบุงกี ศูนย์จุดเก้า ลูกบาศก์เมตรนะครับผม บูมอาร์มเสริมสามแฉกนะฮะมีกรองแก้วมีระบบคอมแทค นะครับเป็นปั๊ม ปั๊ม เค สาม วี นะครับผมตัวนี้ใช้ปั๊ม เค สาม วี นะฮะ ก็ถือว่ามีความเร็วและความประหยัดนะฮะ เสียงเครื่องค่อนข้างที่จะเบานะฮะก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งค่ายนะครับผมสำ สำหรับค่าย Sumitomo นะฮะ นี่นะครับผมก็ดินค่อนข้างที่จะแข็งนะฮะลูกลังนะครับผม ชั้นชั้นหน้าดินประมาณสองเมตรลูกลังก็ที่เหลือเป็นลูกลังดานนะครับ ก็สำหรับ Sumitomo นะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายลงไปสัก สาม สามวิดีโอแล้วกัน เดี๋ยวพี่น้องจะเบื่อกันนะครับ ก็ถ้าเกิดไม่เบื่อก็คอมเมนต์มาบอกได้นะฮะ ก็ถ้าเกิดอยากดูเรื่อยๆก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมอย่าลืมกันนะ ก็ สำหรับ ในเรื่องปลูกผลไม้นะฮะก็น้ำนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะฮะถือว่าจัดอันดับนี่ถือว่าอันดับที่หนึ่งเลยทีเดียว ตัวนี้ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ เจ็ดพัน ฝาชั่วโมงนะฮะ ออกมาได้สองปีกว่านะครับผม สภาพค่อนข้างที่จะกริบนะฮะ แม่ความเร็วจัดจ้านนะฮะ ดูนะครับ ขุดนี่กึดกึดเลยเสียงนี่คือ ชั้นล่างนี่ชั้นต่อไปนี่แข็งนะฮะ ไม่ใช่ว่าไม่แข็งนะครับ แต่ว่าชั้นล่างเดี๋ยวให้ เจ้าเน็กเจนไป งัดนะฮะ <laughs> ก็เรียกว่างัดทั้งงัดนะสายงัดนะครับ วิวสวยมากนะครับผมอยู่ติดภูเขาด้วยนะฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะขอจบเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมถ้าไม่มี Subscribe ก็ สับใบมะกรูดก็ได้ ครับผมเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ